เดี๋ยวสูงนะ ไปตลอดไว้หลายจะไปจังได้มึง มึงเนี่ย โอ้ย หาไปยังได้มึง จะมาเลี้ยงได้นี่ เพิ่นแล้วไอ้หมอ โอ้ จะตายแล้วมึง ตัวอย่างใหญ่อย่างนี้ มันลูกอย่างนี้นี่ โอ้ย โอ้ ตกใจมันห้ามเลย หากินหัวมึง แม่ก็ได้ลูกก็ได้บาด มันละบาดนี้ บ่ตีกันจะว่าตายเด้อเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ลุกไป โอ้ย แทงมาบ่ตายเลยเพิ่นบ่ ตายบ่ตายก็มื้อก็รู้